สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่ 6 ข้อ 4 ข้อ 5 นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าประโยชน์ของการสำรวจตัวเอง พระคัมภีร์ในข้อที่ 4 และข้อที่ 5 ของกาลาเทียได้กล่าวไว้ว่าแต่ละคนควรสำรวจการกระทำของตนเองจึงจะมีข้อภาคภูมิใจในตัวเองโดยไม่ต้องเอาตัวไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะว่าแต่ละคนต้องแบกภาระของตนเองในพระคัมภีร์ฉบับนี้ก็แปลไว้สวยงามนะครับว่าแต่ละคนควรสำรวจการกระทำของตนเองทำไมครับผมให้3พอพานด้วยกันอันที่1ก็คือพอใจและภูมิใจประโยชน์ของการสำรวจตัวเองประการแรกก็คือทำให้เราพอใจทำให้เราภูมิใจพระคัมภีร์ตอนนี้คำว่าสำรวจตัวเองนั้นไม่ได้หมายถึงเราจะเอาไปอวดใครแต่มันทำให้เกิดความภูมิใจฉบับ 1971นะบอกว่าเพื่อจะมีอะไรจะอวดได้นะครับคำว่าอวดในที่นี้เนี่ยนะครับในภาษาเดิมเนี่ยนะครับมันเป็นภาพของการดีใจการภูมิใจดังนั้นเองประการแรกเมื่อเปาโลได้พูดถึงเรื่องของการสำรวจตัวเองหมายความว่าให้เราพิจารณาตัวเองมองดูตัวเองไม่ใช่มองดูคนอื่นไม่ใช่ไปมองความผิดของคนอื่นแต่มองตัวเองว่าตัวเองมีจุดดีจุดไหนมีจุดด้อยจุดไหนและจุดดีของเรานั้นเราก็จะภูมิใจในมันส่วนจุดด้อยของเรานั้นเราก็จะพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นและเมื่อดียิ่งขึ้นแล้วเราสำรวจตัวเองเราก็จะภาคภูมิใจว่าเราได้ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแล้วนั่นคือแสดงถึงการพอใจภูมิใจที่เราได้สำรวจตัวเองนะครับแต่สมมุติว่าใครเกิดอิจฉาเราเพราะว่าเราเองนั้นรู้สึกว่าเราทำสิ่งที่ดีเราก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรกับใครให้เราอยู่สบายๆของเราเดินไปกับพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าให้ทุกอย่างนั้นล้วนดีกับเราทั้งหลายเสมอเมื่อเราพิจารณาการกระทำของเราแล้วพระคัมภีร์สอนบอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบกับใครนะครับคนที่เปรียบเทียบกับคนอื่นก็เป็นคนขาดความเข้าใจให้เราสำรวจตัวเองและเมื่อเราดีขึ้นเราภาคภูมิใจเรากำลังมีอะไรที่ดีเรารู้สึกขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เรามีไม่ใช่สิ่งที่เราขาดเราอยู่ไม่มองสิ่งที่เราขาดแต่มองสิ่งที่ดีๆที่พระเจ้าให้กับเราความรู้ความสามารถทั้งหลายที่เรามีของประทานที่เรามีการปรับปรุงการพัฒนาพระคุณที่พระเจ้าให้กับเราล้วนเป็นสิ่งที่เราเองนั้นจะต้องสำรวจและภูมิใจและพอใจในมันอันที่2ครับพร้อมจะช่วยเหลือเมื่อเราสำรวจตัวเองปั๊บเนี่ยนะครับเรารู้ว่าเราอยู่ในระดับที่สามารถช่วยใครได้เราก็จะช่วยคนตามระดับของเราเพราะเราสำรวจตัวเองเรารู้ว่าเราสามารถช่วยคนระดับนี้เราก็จะช่วยเข้าถึงคนระดับนี้เราจะเข้าถึงเพราะพระเจ้าได้ประทานสิ่งดีๆให้กับเราเพื่อเราจะได้ช่วยคนครับบางคนเข้าใจผิดที่พระเจ้าอวยพรเราแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจเท่านั้น แต่ขอให้เราสำรวจตัวเองเมื่อเราถึงระดับที่พระเจ้าอวยพรเราเราก็สามารถจะเข้าไปช่วยคนในระดับเหล่านั้นได้คำว่าพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้พูดถึงการรับภาระนะฮะการรับภาระในตรงนี้มีการรับภาระของตัวเองกับรับภาระของคนอื่นในข้อที่2ได้พูดถึงการรับภาระของกันและกันนั่นหมายความว่าคนเดียวแบกไม่ไหวต้องช่วยกันแบกแต่คำว่าภาระในตอนนี้มันเป็นภาพของเป้ทหารครับดังนั้นเองมันคนละเรื่องกันเป้ทหารนั้นไม่ต้องมีใครช่วยแบกคุณต้องแบกของตัวเองนะครับและนั่นเองคำว่าเราแบกภาระของตัวเองนั้นเมื่อเรารู้ตัวว่าเราแบกไหวแล้วเรามีพลังพอช่วยคนอื่นเราก็พร้อมจะช่วยเหลือเขาอันที่1ครับพอใจภูมิใจอันที่2พร้อมจะช่วยเหลือประการที่3ครับพึ่งพระคุณมากขึ้นเมื่อเราเองรู้ว่าเรามีความบกพร่องจุดไหนเราสำรวจแล้วนะครับเรารู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเราเองจะพึ่งพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นดังนั้นเองพระคัมภีร์ถึงบอกว่าให้เราสำรวจตัวเองจึงมีอะไรจะภูมิใจได้ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเพราะเราจะต้องแบกภาระของตัวเองครับเมื่อเราสำรวจตัวเองสิ่งแรกจะเกิดขึ้นเราจะพอใจเราจะภูมิใจในพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเราอันที่2เมื่อเราเติบโตยิ่งขึ้นเราพร้อมจะช่วยเหลือคนครับและประการที่3ถ้าเราบกพร่องเราพร้อมจะพึ่งพระคุณของพระเจ้าเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันขอพระเจ้าอวยพรครับ